สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูถึง การปรับความเร็วพัดลมเพิ่ม ให้กับฝั่ง 48 เพื่อนๆ เพราะว่าช่วงอายุเขาก็ เข้ามา 11 วีคแล้ว เดี๋ยวเราจะ ไปเพิ่มความเร็วพัดลมให้กับฝั่งนี้ กันสักหน่อยนะครับวันนี้ เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆก็ตามไปรับชมได้เลยนะครับ ครับเพื่อนๆ หมูเรานี่ ตอนนี้ฝั่ง 48 ก็ ย่างเข้า วีคที่ 11 แล้วนะครับเพื่อนๆ ตามมาตรฐาน เราจะต้องเปลี่ยน ความเร็วพัดลม แล้วก็อุณหภูมิภายในเล้าตามมาตรฐานที่ทางบริษัทเขากำหนด นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยขอ นำเสนอถึง วิธีการปรับความเร็วพัดลมเพิ่ม เพื่อให้เข้ากับ ช่วงอายุหมู เพราะว่าช่วงอายุหมูกับ อุณหภูมิภายในแล้วก็ความเร็วพัดลมจะสัมพันธ์กันนะครับเพื่อนๆ เพื่อให้เป็นมาตรฐานตามที่บริษัทเขากำหนดไว้ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูถึงการปรับตั้งความเร็วพัดลมนะครับ ฝั่งนู้น 47 นะครับ ผมได้เปลี่ยนเพิ่ม ความเร็วไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ เพิ่มไปเป็น 30 เฮิรตซ์นะครับ แต่ว่าฝั่งนี้ 48 ยังอยู่ที่ 25 เฮิรตซ์นะครับเพื่อนๆ เพราะว่า เป็นรุ่นน้องฝั่ง 47 อยู่ 1 อาทิตย์ แล้วอาทิตย์นี้ ก็ถึงเวลาที่จะต้องปรับ เพิ่มความเร็ว เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆก็ตามไปที่ห้องไฟได้เลยนะครับ นี่ห้องไฟเราครับเพื่อนๆ จะอยู่ด้านหลังของฟาร์มเนาะ อันนี้ฝั่ง 48 นะครับ ก็ ตู้นี้จะเป็นตู้ควบคุม auto feed นะครับเพื่อนๆ เกี่ยวกับเรื่อง ระบบการ ลำเลียงอาหารเนาะ ตู้นี้คือตู้แรกที่จัดตั้ง แล้วก็ผมก็ทำตู้เพิ่มด้านหน้าอีก1ตู้เพื่อความสะดวก ในการใช้งานนะครับ อย่างที่เคยนำเสนอไป ในวิดีโอก่อนหน้านู้นนะครับเพื่อนๆ อันนี้คือ ตู้ควบคุมพัดลมเราครับเพื่อนๆ เป็นตู้ control เอาไว้ควบคุมความเร็วพัดลม ส่วนวิธีการจัดตั้งปรับตั้ง ระดับจะต้องควบคุมด้วย ตัว อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับเพื่อนๆ จะเป็นตัวควบคุมพัดลมทั้งหมด 7 ตัวนะครับ อันนี้คือด้านใน แล้วก็จุดนี้ก็คือด้านหน้าของ แผงควบคุมนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็น ตัวไฟบอก พัดลมแต่ละตัวนะครับ มีทั้งหมด 7 ตัว แต่ว่าปุ่มมันจะมี 8 ปุ่ม เป็นแถวนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าเราจะมีพัดลมแค่ 7 ตัวนะครับ ตามที่ไฟติดเนาะ ส่วนด้านในนี่ก็คือ ตัวควบคุมที่เราจะจัดตั้งกัน ที่เราจะปรับตั้งกันนะครับเพื่อนๆ จะเป็นอินเวอร์เตอร์เอาไว้ควบคุมนะครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆ ถ้าเราจะ ปรับอุณหภูมิตามสเปค เนี่ยเพื่อนๆ อายุ 11 week นะครับเพื่อนๆ 11 week ก็ มันจะอยู่ที่ 30 เฮิรตซ์นะครับเพื่อนๆ ความเร็วลมนะครับเพื่อนๆ จะอยู่ที่ 30 เฮิรตซ์ เพราะฉะนั้นเราจะมาปรับกันใหม่นะครับ ด้วยการ กดล็อก เริ่มแรกเลยนะครับเพื่อนๆ เริ่มแรก ถ้าเราจะปรับเป็น ตามช่วงอายุ ไม่ว่าเราจะปรับเป็น 20 20 25 30 หรือว่า 35 40 นะครับเพื่อนๆ เราก็สามารถที่จะใช้วิธีการเดียวกันได้เลย ด้วยการกดล็อกก่อนเลยเพื่อนๆ เริ่มแรกก็กดล็อก ให้มันขึ้น 00 อย่างนี้นะครับ พอขึ้น 00 ปุ๊บ แป๊บนึงครับ พอขึ้น 00 ปุ๊บนะครับ เราก็กดล็อก พอกดล็อกขึ้น 00 นะครับเพื่อนๆ เริ่มแรกเลยนะ กดล็อกขึ้น 00 ปุ๊บ ก็กด enter 1 ครั้งเพื่อนๆ enter 1 ครั้ง พอกดขึ้นลง เป็นพารานะครับเพื่อนๆ ให้เป็นพารา แล้วกด enter 1 ครั้ง นะครับ แล้วก็ปรับขึ้นลงได้เพื่อนๆ ปรับให้มาอยู่ที่ 20 นะครับเพื่อนๆ ตามที่เขา กำหนดเอาไว้ นะครับเพื่อนๆ ที่สเปคที่ตอนติดตั้งเขาทำเอาไว้เนาะ ให้มาเป็น 20 นะครับ พอเป็น 20 ปุ๊บ เราก็กด enter 2 ครั้งนะครับ 1 2 แล้วก็ปรับไปให้เป็น 2007 นะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ ตาม ตารางที่เขาทำเอาไว้เลยนะครับเพื่อนๆเป็น 2007 ปุ๊บแล้วกด Enter 2 ครั้งเพื่อนๆ 1 2 แล้วก็ปรับใหม่เพื่อนๆปรับตามที่เราต้องการนะครับ ตอนนี้เราจะให้อยู่ที่ 30 นะครับเราก็ปรับเอาไว้ที่ 30 ปุ๊บเราก็กด Enter 1 ครั้งเพื่อนๆนะครับพอกด Enter 1 ครั้ง แล้วเราก็ออกไปเลยเพื่อนๆกด EX ตรงนี้ 3 ครั้ง 1 2 3 แล้วกดล็อกเพื่อนๆตอนนี้ระบบจะรัน ตามที่เราตั้งใหม่นะครับเพื่อนๆ ที่เราตั้งใหม่เอาไว้ที่ 30 นะครับ ตอนนี้พัดลมเราก็จะเริ่มขยับแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปดู พัดลมเราจะค่อยๆขยับ ค่อยๆขยับทีละหน่อยนะครับ เพื่อเป็นการค่อยๆ speed ขึ้นไปทีละหน่อยนะครับไม่กระชากขึ้นไปทีเดียวเลยเพื่อ เป็นการ save พวกอุปกรณ์ด้วยเพื่อนๆเราก็เลยตั้งให้ค่อยๆ ขยับขึ้นไปทีละหน่อย ตามรอบที่เราตั้งนี่แหละเพื่อนๆนะ เห็นเพื่อนๆเห็นไหมครับ ตอนนี้ขึ้นไป2แล้ว 2.4 แล้วเพื่อนๆเนาะ ค่อยๆ speed ขึ้นไปทีละหน่อยจนไปถึงจุดที่เราตั้งเอาไว้นะครับเพื่อนๆที่ความเร็วต่ำสุด 30 เฮิรตซ์ที่เราตั้งเอาไว้ ให้สมดุลกับช่วงอายุหมูเราอยู่ที่ 11 week เพื่อนๆ 11 12 week จะอยู่ที่ 30 เฮิรตซ์นะครับเพื่อนๆ ตามสเปคที่ทางคุณหมอให้มา ตามมาตรฐานของเครือนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการปรับตั้งระดับ ความเร็วพัดลม ในช่วง อายุหมู 11 week เพื่อนๆ speed อยู่ที่ 30 เฮิรตซ์นะครับไม่ให้ต่ำกว่านั้นเพราะว่าหมูเราโตแล้วนะครับ ก็เลยต้องใช้ ความเร็วที่มากหน่อยเนาะ ช่วง gap จะอยู่ที่ 50 เฮิรตซ์กับ ลงมาถึง 30 เฮิรตซ์นะครับเพื่อนๆ gap ของการวิ่งนะเนาะ อันนี้คือช่วงที่พัดลมวิ่งอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เริ่ม speed ขึ้นมาทีละหน่อยทีละหน่อยแล้วเดี๋ยวก็จะไปถึง 30 เฮิรตซ์ที่เราตั้งไว้นั่นแหละเพื่อนๆอันนี้ฝั่ง 48 นะครับส่วนฝั่ง 47 ฝั่งโน้นนะเพื่อนๆผม ปรับตั้งไปแล้วเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนะครับเพราะว่าเขาจะโตกว่าฝั่งนี้ 1 อาทิตย์นะครับ ก็จะไล่ๆกันมา ก็สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆ เรื่องราวของการปรับตั้งความเร็วพัดลมใหม่ เป็น 30 เฮิรตซ์ตามช่วงอายุหมู นะครับ ผมก็ขอจบวิดีโอลงแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีข้อสงสัย เกี่ยวกับเรื่องราวของการเลี้ยงหมู หรือว่าจะเป็นเรื่องราวของการดูแล หรืออุปกรณ์ภายในฟาร์มนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะฝากคำถามเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับมาตอบเพื่อนๆอีกที ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ฝากแนะนำบอกต่อนะครับ ให้เพื่อนๆเราถึงข้อมูลที่ เพื่อนๆคิดว่าพอจะมีประโยชน์นะครับ ให้กับเพื่อนๆเราในส่วนรวมต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ